สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับวันนี้พ่อกับผมอีนักขุดคือเก่าครับวันนี้ เบิ่งทีมงานสุภกิจครับวันนี้ รถแมคโครเล็ก120ครับ AK 120เป็นมาร์คไฟซูเปอร์ครับตัวนี้ แต่ว่าเก๋งเหลี่ยมเลยครับตัวนี้เก๋งเหลี่ยมใส่กันกับ รถดำครับรถดำแห้งๆเฮา อันนี้เป็น ฮีโน่ครับ ตัวนี้เป็น115ครับ อีซูซุ รุ่นยอดฮิตครับ ยังงามอยู่ครับ NPR หัวกว้างเลยครับตัวนี้ เป็นทีมงานสุภกิจครับ จัดหนักเลย เต็มเลย <laughs> เอาไปลงใส่ครับ
เอาไปลงไป หนองมะพงครับ
โอ้ครับ
ลาก
งานเหมาบ่ครับคือใส่หลายเด้อ โอ้เร็วครับ จวดเป็นจวดเลยครับ ปักไฟคันนี้ เก่งเตรียม ใส่กันครับ ดำแห้งๆครับตัวนี้ งานเมานะครับมีงานเมาใส่งานเมา เอ้า เครื่องดับแล้วครับ นี่ครับถ้าเป็นงานเมาสิประมาณนี้ครับใส่ดิน ยังบ่ทันพอครับ จัดเข้าไป เอาไปเองเลยครับพี่น้อง บ่รอเลยครับบ่รอเช็คแต่เลยโอ้ทางเหนือครับควนกุ๊บเลย เดี๋ยวรอเบิ่งคันนี้ครับ NPR ครับคันนี้ ทีมงานนี้ จัดหนักเลยครับ จัดเป็นจัดครับ โอ้ไปโคดีเร็วดีครับ ตักเร็วครับเต็มอุ้มเลยครับ จัดเต็มอุ้มเลย เสียงนิ่มกิ๊บเลยเงียบกิ๊บเลยครับรถคันนี้ โอ้ พี่น้องเบิ่ง เร็วอีดีครับ ถึงจะเป็นรถเล็กครับแต่ว่าก็เร็วครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ผมมักการใส่ดินเนี่ยครับโอ้ ใส่แบบ บ่มี ที่ว่างเลยครับใส่ดิน ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามช่องกีนักขุดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังอกกำลังใจ ที่มีให้กีนักขุดโดยดีตลอดมาครับ สำหรับคลิปนี้นี่ครับเบิ่งรถดำแห้งๆครับ ออกจากบ่อกับหมากไฟครับหมากไฟ สุดยอดแห่งความเร็วครับ โอ้โห สุดยอดดีครับ โอ้คุณครับ สุดจัดดีครับ เต็มกล่องเลยครับใส่ ยังบ่ทันพอเลยครับพี่น้องนี่ เบิ่งเลยครับ นี่ เต็มคักเต็มแน่ครับ จัดหนักจัดเต็มครับเนี่ยโอ้ สุดยอดครับ ไหวบ่พี่น้อง เป็นทรายนะครับโอ้แห้งครับแห้ง โอ้สบายครับสบาย เต็ม อยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่ บ่มีอยู่ครับบ่อยู่เลยไปแล้วครับโอ้สุดยอดครับ โอ้ยแห้งดีครับ โอ้จัดหนักจัดเต็มดีครับ นี่ คันนี้ดูรถ ทัดรัดเลยครับรถรุ่นนี้ เป็นรถที่คล่องแคล่วเลยครับรถรุ่นนี้ ตัวนี้หน่อย นี่ ยอด เร็วอีครับรถคันนี้ เป็น ซุปเปอร์ หัวเหลี่ยมครับเก๋งเหลี่ยม มักไฟซุปเปอร์หัวเหลี่ยม บุกี้หาฟันเลยครับ เป็นบุกี้หาฟันเล็ก น่าสิประมาณเครื่องคิวเนาะพี่น้องบุกี้นี่น่าสิอยู่ประมาณเครื่องคิว แต่ว่า เร็วดีครับ โอ้สุดยอดเลยครับ รถน้อยๆแบบนี้ตักใส่6ล้อเหมาะนะครับเพื่อความประหยัดน้ำมันดีนะครับ ถ้าใส่รถใหญ่ก็สิเสียเปรียบรถน้อยครับถ้าใส่รถ200มาตักให้6ล้อนะครับเพราะว่ารถใหญ่มันตักเร็วกว่าจริงนะครับพี่น้องแต่ว่าการสิ้นเปลืองน้ำมันนี่ต้อง ไอ้นี่กว่ารถน้อยอยู่แล้วนะครับ มันบ่คุ้มปานใดนะครับผมว่าเนาะในความคิดผมเด้ ถ้าเอารถ200มาตัก ดำน้อยนะครับ อัตราการกินน้ำมันมันก็สิเยอะกว่ากันครับ วันนี้ ใช้เวลาตักก็สิบ่ลื่นกันครับ ช้ากว่ากันบ่หลายครับเพราะว่า ตามส่วนนะครับ นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ยางก็เร็วครับ สุดยอดเลยครับ บ่มีโหลดนะครับ อันนี้เป็น120ครับ เปิดทางให้รถแล่นดีครับ ตอนนี้ เพราะว่าเปิดทางให้รถเข้ามา ที่เพิ่นตักเมื่อกี้นี่มันเบิดแล้วครับให้หน้าให้นั่น แต่จะเปิดทางเข้ามาอีก ให้หนึ่งนะครับ สำหรับผู้ชื่นชอบรถน้อยๆนะครับ กระทัดรัด ทำงานคล่องแคล่วว่องไวครับ ตัวนี้เป็นทีมงานสุภกิจนะครับสุภกิจ รับถมที่ครับ ที่เบิ่งก็สนใจรับ อยากถมที่ถมทางก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับนี่ ทีมงานนี้ อยู่แถววารินนะครับ แต่ว่าบ่มีเบอร์โทรเพิ่นเลยครับบ่เห็นเบอร์โทรเพิ่น ทำงาน ดีครับ ราคาเป็นกันเองครับเพิ่นว่า ทีมงานคุณภาพครับอีกทีมหนึ่ง งานคุณภาพรับถมที่ขุดสระครับ โอ้ แน่นอนครับยาง เจ้า SK 120โอ้โห รถหน่อยนี่เครื่องยนต์อยู่ข้างๆนี่นะครับอยู่ทั้งข้างๆนี่ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งกันยาวๆครับ รับเหมาถมที่ ด้วยฝีมือ ราคาเป็นกันเองครับทีมงานนี้ อยู่แถววารินนะครับตัวนี้ ในเขตวาริน ต่างอำเภอเพิ่นก็ไปคือกันนะครับ แต่มีงาน ไปเบิดครับไกลไกลไปเบิดเลย ประหยัด ไป ใช่ว่าจะไปเปิดบ่อฟังนั้นมาอีกครับ โอ้สุดยอดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปส่ำนี้แล้วครับพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับอย่าลืมกด กระดิ่ง ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ